เสือถ่ายอะไรมา
ช่วงหัวมี
ถ่ายหน่อย
memory เสียหายก็เลยได้คลิปมาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าช่วงจากลาวมาสิบสองปันนาเนี่ย memory เสียหายก็เลยได้มาไม่ครบ ก็จะได้จากสิบสองปันนาไปที่ ต้าลี่ลี่เกียงแล้วก็คุนหมิง
วันนี้เป็นวันดีมือดีวันก่
ก็มีที่สวนแอปเปิลน้ำตกที่เมืองคุนหมิงด้วย
อน พี่น้องตั้งหลายได้มาเยี่ยมกัน เราเขาอันอายห้อมโจกันเหตุมก็ ความหักเฮาหักกันหรือมันตั้งโจ มาโดจุมลายโจกันยกเหล่า ความสุขเศร้ามองใจหือมันหายไป พี่น้องตั้งหลายยกเหล่า อาก็ตกก็ เซ่ เซ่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  今天是欢乐吉祥的日子，亲朋好友欢聚一堂，清香的米酒斟满酒杯，我们的友谊地久天长。来吧，朋友，举起酒杯，共祝愿大家幸福平安。พี่น้องตั้งหลายยกเหล่า อาก็ตกวะเซ่ เซ่ เซ่เซ่เซ่ เซ่ ตกวะ เซ่ เซ่ เซ่เซ่เซ่ เซ่
เซ่เซ่ เซ่เซ่เซ่ ตอนนี้มาเดินไนท์บาซ่านะ เห็นต้น มาเห็นมาเห็นผลไม้แปลกๆนี่เขาจะทำเงี้ยกินเห็นไหมกระจำกระจำอยู่นั่นน่ะ นะ สิบหยวน รสชาติเป็นไงไม่รู้เนี่ยเขาจะทำเงี้ย ถนนคนเดินตอนกลางคืนที่สิบสองปันนา มาดูนี่อะไรเนี่ย หมุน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 อยู่เนี่ยก็เห็นแปลกๆนะข้าวโพดบด แต่เรายังไม่เคยชินกิม ข้าวโพดบดลงมาเนี่ย บดเป็นแป้งมา ชิมเหรอ ชิมชิมชิมมารสชาติชิมดูซิ ชิมเดี๋ยวผมผมผมเขาให้ชิมนะผมก็ชิมดูก่อนนะ
ตัวเต่า เป็นไงบ้างหวานเปรี้ยวเค็ม
มันก็กลิ่นข้าวโพดนะก็อร่อยดีแบบนึงแต่ก็จะจืดหน่อย ลองชิมดู
ก็มันข้าวโพดไง
<laughs> ข้าวโพดข้าวโพด
หวานหวานหน่อย
หวานหวานหน่อยๆไม่กินข้าวโพด
ก็อร่อยได้อยู่ ซื้อไปกินจีนเนี่ย ต้องกินต้องกินร้อนๆถึงอร่อย
อ่า ก็รสชาติก็
เอาได้นะเนี่ย
เป็นไง
ถ้าร้อนน่ะได้อยู่
อ่ะเราเดินต่อ มีส้มตำด้วยที่สิบสองปันนามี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 ใส่สามสิบกีบด้วย ส้มตำก็สวยด้วยนะส้มตำสิบสองปันนา นี่ราคาอยู่ตรงนี้ส้มตำนะราคา ดูนะ
มีถ้วยใส่ไหมถ้วย ถ้วย กลับไปกินบ้าน go home go home โอเค กุ้งไม่เอา
มีอันนั้นมีขนมจีนใช่ไหม
อ่า
คล้ายๆขนมจีนแล้วก็มาเส้น
เออ
เส้นอะไรยึดฟ้าฟ้านี่ แล้วเส้นอะไรไม่รู้นี่นะ
เดี๋ยวนั่งรอ
เรามาแครอทมามะละกอ มาหอมแดงแล้วก็มา เห็ด มา มามามาหอยมากุ้งมาหมึก ตีนไก่ ตีนไก่เป็นแห้งนี่ข้อไก่ นี่สามสิบกีบ โอ้เยอะเลย
สามสิบหยวน
อ่าคุณรัติกรก็จะซื้อกินอยู่เนี่ย
อ่าใส่เลยใส่เลยอันนี้เราไม่รู้คืออะไรแต่แต่เขา
里面有几个鸡脚？三到四只，这个大，尽量给你多放一点哈。
นี่ไงตำแบบเนี้ย
对吗？
ใส่น้ำใส่น้ำหวานด้วย
葱入味一点，不要碎的，嗯。
ใส่น้ำหวาน
它这是啥啊？多少钱一份呀？这个，哦，生龙虎鸡脚，有挑战配料吗？放你的鸡脚在。鸡脚鱿鱼，它这个是鸡脚跟鱿鱼，看，嗯。辣不要，辣不要，
อ่าเออเอาเอาเอา
不要，一点点，
อีอีอีเตียนเตี้ย
一丢丢。
อีเตียนเตี้ย ก็ใส่ทุกอย่างซอสใส่ซอสใส่น้ำหวาน
อันนั้นแล้วแต่เขา
ใส่งาใส่พริกป่น สารพัดใส่เลยอ่าคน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 เลคนเลคนเลคนเลตำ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 คนเลคนเลคนเลตำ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 งัดงัด อ้าว
คนเออนั่นแหละแซ่บไม่แซ่บไม่รู้เด้อ
นั่นแหละอร่อยเด้อ
你们哪里人？
เออ
อะไรนะ
哪里的？
海南吗？韩国的。
应该好像是老挝或泰国吧。
ไม่รู้เรื่องเลย
เออเอาไปเถอะ
ฝาปิดด้วยนะฝาปิด
啊，盖上。
ไม่พูดกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเออคนขายกับกับคนคนคนซื้อก็ช่วยบอกคนฟังไม่ไม่รู้เรื่อง
เอ้
เออ
อย่างนี้เหรอได้ไหม เท่าไหร่ พูดเฉย
三十五，
สามห้า
三十五。
ถูกไหม
啊，可以可以。
ก็อีกก็อีกใช่ใช่ คุยกันไม่รู้เรื่องก็เอาเอายอมยวนยวนยวน มีงานเนี่ยเสร็จแล้วตามแล้วเป็นอย่างนี้นะเรียบร้อย นั่งกินตรงนี้เลยไหมเธอ ขัดไข่มุก ล้างไข่มุกหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้นะ ขัดใจเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
就这个吧，这个肉
เนี่ยเขาขัดใจเลยเนี่ยเห็นไหม มันปั่นนี่จนเขาขัด
随便看，现装现开现做，
เนี่ยร้านร้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยไข่ไข่มุกอยู่ตรงนี้นะ
看吧。
เนี่ยที่เขากำลัง ผ่าอยู่เนี่ยผ่ามันแล้วก็มาขัด โอ้มองไม่เห็นเลย
这个好像还可以，
这个也漂亮吧？
ของเก่งก็มา
这个也挺好，是个圆，一起洗嘛，那还有个多珠棒一起洗就是了。
นี่ไงออกมาแล้ว ตัวใหญ่เลยนี่ของน้องคนนี้เขาอยากได้ โอ้โน่นน่ะตัวเบลอเลย
还可以，哦，这个有点草绿色，草绿色漂亮。
นี่ ไข่มุกเห็นไหมเนี่ยเราก็ดูเฉยๆนะเราไม่ได้ซื้อ
看，这是你的那颗
เนี่ย
嗯，
水中绿，
这个
反绿的，看没有？这就是你的第一颗。
ไข่มุกก็มีขาย
啊，那是多珠的，对。
เนี่ยมาประดับประดาเป็นสร้อยเป็นอะไรเงี้ย
随便看，现做现开现做。
ซื้อสดๆทำสดๆเลย นี่กำลังเจือนอยู่เนี่ย เห็นไหมโอ้ยนู่นน่ะ
对，它这个珠子比刚才那个女的开的好得多，
เต็มเลยไข่มุกโอ้ย
我们俩运气好吧？
有点有有点大啊。
有点大呀，
嗯，但是大的话也可以，可以做六六七颗差不多，七颗嘛。
大了做手链好看吗？
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
八颗的话可能就太密了就，
ไปเข้ามุมหนึ่ง
七颗嘛。
เดี๋ยวขอถ่ายมุมนี้ก่อน เพิ่งมุมนี้มองไม่เห็นเลย เอามุมใหม่แล้วเออเนี่ย
这两天泰国来的才多哟。
อ่ะเราเห็นแล้วเราก็ รู้แล้วว่ามาจากนี้เราขอตัวไปก่อนไปอีกร้านใหม่ โอเคน้องๆนี่น้องสองคนนี้คงจะซื้อ
那个质感的。
ไปขออนุญาตไปร้านใหม่ มีคนใส่ชุดเขารู้ไหมว่าสิบสองปันนา คนจีนที่มาใส่ชุดเนี่ย เห็นไหม นี่มันชุดไทยนะ เนี่ยเขาใส่อยู่เนี่ยคือชุดไทย เนี่ยเขามาใส่ชุดไทยที่สิบสองปันนา เนี่ย เราเห็นเราเห็น น้องจีนจีนเขาชอบมาใส่ชุดไทยเนี่ย เออเห็นไหม แต่เขาไม่รู้หรอกว่านี่คือชุดไทย สิบสองบรรณาไทยลื้อจะเป็นอีกแบบหนึ่งชุดอีกแบบหนึ่ง
เดินกลับไปพอละเดินกลับเถอะไป
อ่ะงั้นเราก็กลับแค่นี้ก่อน เดินทางกลับแล้วโอโอเค เดี๋ยวเรากลับเดินกลับหน่อย
รีบเดี๋ยวมันจะเซ็ง
อ่ะ เขาคงจะกลับกันหมดแล้ว โอ้นี่ของปิ้งของย่างเต็มเนี่ยเต็มเลย เยอะแยะ มีหมู มีไก่ด้วยเธอ มีปลาด้วย อ่ะกลับแล้วกันเนี่ยนี่ชุดนี้ชุดอะไรเนี่ย เนี่ยชุดเนี้ยมันไม่ใช่ไทยลื้อแล้วก็ไม่ใช่สิบสองปันนาด้วยนะไม่ใช่ไทยลื้อ ไม่ใช่ชุดไทย มันเป็นชุดอะไรเราก็ไม่รู้นะ
จะชุดแต่งในร้าน
มันเป็นแฟนแฟนตาซีซะมากกว่ามันไม่ใช่ชุด ชุดไทยหรือชุดชุดชุดไทยลื้อมันไม่ใช่แบบนี้ <laughs> เอาหน้าเขาใส่ก็สวยดี เอากลับแล้วเอาแค่นี้ก่อน เมื่อคืนนี้นอนที่สปป.ลาววันนี้มานอนที่จีนสิบสองปันนา ห้าศูนย์เก้า เมืองจีนสิบสองปันนานะ ใส่ขีย์การ์ด เออเอาไปตรวจดูว่ามีอะไรไหมเปิดไฟให้หมดไปเลยปอเข้าไป นะก็ห้องก็ใหญ่โต ใหญ่โตดี ห้องน้ำห้องท่าก็ดูสะอาดสะอ้าน
ไปขี้ไว้วะล้างขี้ไม่สะอาดวะ
อืมเตียงก็โอเคกว้าง กว้างดีมืดหน่อยตอนนี้เอาเปิดไฟหน่อยแล้วมืด ไฟทำไมไม่มา
มันอยู่ที่อื่นไหมล่ะ
อืมอืมลองดู ตรงนี้สวิตช์ตรงไหนเนาะ โอเคมืดมืดหน่อยก็ยังไม่เปิดไฟยังหาปุ่มมันยังยังไม่เจอก็ดูกว้างขวางดีนะ กว้างดีกว้างกว้างดีตอนนี้ยังไม่ได้นั่นกว้างขวางดี เดี๋ยวจะได้ถอดรองเท้า ก็คืนนี้นอนคืนพรุ่งนี้ก็ไปที่ คุนหมิง โอ้โหนี่ นะไอ้นี่ที่ซื้อมานะ ที่ซื้อมาตอนนี้แล้วขอขอชิมดูก่อน ว่าเป็นยังไง
มันมีกลิ่น พวกเปรี้ยวๆ
ก็เหมือนบ้านเรา
ผักดองผักอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ยังไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะไม่ถูกปาก
แต่ไม่แต่ไม่ว่าชอบ
มันเป็นเปรี้ยวๆไงมันไม่ไม่มั่นใจ สู้สู้ของบ้านเราไม่ได้ มันเป็นกลิ่นคล้ายๆกับ กระเทียมดองผักกาดดอง ปลาร้าไม่มี มีความหวานมีความไม่เข้าท่าเท่าไหร่อะ รสชาติถือว่าไม่ไม่ผ่าน
แต่ไม่ชอบแต่
เท่าไหร่นะร้อยร้อยเท่าไหร่นะกี่ร้อยหยวน
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
อ่าแล้วไปกินเองไหม
สามสิบหยวน
ใส่ปลาหมึก
หรือเท่าไหร่
ทำทุกอย่าง
สามสิบหยวนโอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยประทับใจ แต่คนนี้เขาบอกเขาชอบ สวัสดีครับวันนี้ก็ผ่านมาทั้งวัน นั่งรถไฟความเร็วสูงจากลาวจีน มาที่บ่อเต็น เข้ามาที่บ่อหานประเทศจีน ทั้งวัน ก็ การนั่งรถไฟเนี่ยก็ทำให้เราแบบ มีความสะดวกสบายนะไฟความเร็วสูง สะดวกสบาย ตรงเวลานิ่งนิ่ง แล้วก็ในห้องน้ำห้องท่าเขาก็ดี มีระบบสุญญากาศดูดแบบเดียวกับเครื่องเครื่องบิน ไปตรงเวลามาตรงเวลาก็ไม่ค่อยเสียเวลาแบบรถไฟไทย แต่การเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงผมว่ามันขาดบรรยากาศสองข้างทางนะ คือมันเข้าถ้ำเข้าถ้ำเข้าถ้ำแล้วก็การเห็นอะไรมันก็เห็นด้วยความเร็ว มันจะทำให้เราแบบไม่มีอรรถรสในการดูธรรมชาติสองข้างทาง มุดถ้ำมุดถ้ำมุดถ้ำมาตลอดแล้วก็มันก็มีโอกาสน้อยที่ได้เห็นอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน พรุ่งนี้เจอกัน ที่ เส้นทางที่จะไปคุนหมิง รถไฟความเร็วสูงครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย ตอนนี้ ตอนนี้ก็มาถึงรถไฟความเร็วสูงที่สิบสองปันนา เช้านี้จะเติมไปคุนหมิง ก็ค่ำคืนหน่อยมาดึกหน่อยตื่นตื่นตีตีห้า ก็ เดินทางรถออกเจ็ดโมง เจ็ดโมงสิบนาที ข้างในก็วุ่นวายหน่อย เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวก่อน
สแกนแล้วจ้ะ สแกนได้ไหม
พอเข้ามาข้างในก็บรรยากาศก็คล้ายๆกับที่ประเทศลาว ใช้เทคนิคเดียวกันก็ต้องกระเป๋าสัมภาระต้องสแกน
ไหนกระเป๋าเจ๊
บรรยากาศโดยรอบครับ
เห็นไม่ไหว
สิบสองปันนาคุนหมิง ใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมง ข้าวก็ไม่ได้กินแล้วครับก็ต้องมาอ้ำบน สถานีเพราะว่าเวลากระชั้นชิด ตื่นตีห้า ต้องมา ให้ทันก่อน เจ็ดโมงสิบสี่ รอแถวตรงนี้เข้าแถว รอสแกน พาสปอร์ต ประชาชนผู้ที่รอขึ้นรถไฟความเร็วสูงเป็นคนไทยและคนจีนส่วนมากเป็นคนไทยช่วงนี้ มาเที่ยวกัน ผ่านการตรวจตั๋วมาแล้ว เรือการสแกนพาสปอร์ต เดินต่อไปนู้นเลย
ไปเลยครับไปเลยครับรีบมาเลยครับเดี๋ยวรถไฟ เขาจะออกแล้ว
รถไฟจะออกแล้วแล้วเลย อ๋อขึ้นไปได้เลื่อนโอ้ อ่า
请勿靠近车门，感谢您的配合。
ชานชาลาแล้ว นี่ชานชาลารถไฟความเร็วสูงประเทศจีนนี่ นี่ลุยตรงนี้
ตู้หก ไกลสุด
เก้าหกไกลสุด ไฟความเร็วสูง เดินไปตู้หกฮะ ตู้นี้ตู้ที่แปดเหรอตู้ที่หนึ่งเหรอ
ตู้หกใกล้ที่สุด ไม่ใช่ที่แปด
นี่ครับมา
หกอยู่ข้างหน้านี่เอง
ไปเดินไปอีก
ไม่ใช่ ตู้เลย
เจ็ด
请勿靠近车门。
นี่เราขึ้นขบวนนี้ โบกี้นี้ ข้างล่างเขาจะมี
ตู้หกข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ตรงนี้ตรงนี้
เขาจะมีข้างล่างโผล่ออกมานี่
那个松松看到车站的工作人员
นี่
不着急哈，马上来给你联系，车长知道了哈。
รถไฟเลย
ไป กระเป๋าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ เรามาก่อนเราใส่ก่อน แล้วเราก็มาทางนี้ เริ่มหมายเลขนั่ง หมายเลขนั่งเขาจะบอกอยู่ฝั่ง สิบห้า สิบห้า F กับสิบห้า D ฝั่งนี้ทั้งคู่เลยฮะเรานั่งฝั่งนี้ทั้งคู่เลย
ตรงไหนวะหาไม่เจอ
โอเค อ่ะ ตอนนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นี่คุณรัติกรก็อยู่ตรงนี้ อ่ะค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนนี้ก็รถ เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับแต่ยังความเร็วยังไม่ได้เต็มที่ ความเร็วก็ยัง ไม่เร็วมากก็ยังธรรมดาแต่ก็ แบบเดียวกับลาวเลยนิ่ง ไม่ได้สั่นไหวไม่ได้สะเทือนมาก รถไฟของเราเมื่อวานนี้มาดูของจีนวันนี้นะมาข้างล่าง จะมี ปลั๊กไฟปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็ ยู เอส บี ให้เสียบชาร์จได้นะเขามีป้ายบอก
墨江 Station。列车即将到达墨江站。The train is arriving at 墨江 Station。列车即将到达。
นี่ฝั่งนี้ฝั่ง ไม่มีอะไรก็มีเป็นสุญญากาศหมด ความเร็วสูงที่ประเทศจีนในฝั่งจีนก็เหมือนเหมือนกัน แต่นี่เป็นนั่งยองเป็นเหมือนกันฝั่งหนึ่งขบวนหนึ่งนั่งยองอันหนึ่งนั่ง บนชักโครก ปุ่มเสร็จแล้วก็ เหมือนกันเลย สุญญากาศ ฝั่งจีนกับฝั่ง ลาวเหมือนกันนิ่งมากไม่มีการโยกเยก ปิดเขาหน่อย ไม่โยกเยกนิ่ง หันหน้าก็หากันแล้ว คลิปนี้ก็ยาวมากแล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วลงจากรถไฟความเร็วสูงว่าไปแล้วแล้วว่าเราจะเจออะไร ก็ว่ากันอีกทีนึงครับเอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับค่อยต่อคลิปสองนะครับสวัสดีครับ